มาม่าสามช่าแฟนคลับ
สวัสดีครับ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 
เจออีกแล้วนะกับมาม่าสามช่าแฟนคลับค่ะ
นี่
อ้าวปรบมือ
สวัสดีจ้า
ต้อนรับตัวเอง มาพูดถึงชิงร้อยชิงล้านของเรา ตอนนี้คือจะสนุกมากกว่าเดิม
เออ
เพราะเราเหมือนจะเป็นการขุดคุ้ยความสนุกขึ้นมา
คือการแกล้งมั้ง
ถูกต้องเลย วันนี้เราจะย้อนไปดูซิว่าวันนี้นะคะในเทปเก่าๆของเราเนี่ย
อือ
มีดาราท่านใดโดนแกล้ง
เดี๋ยวให้แฟนคลับเราดูด้วย
อ่านะเดี๋ยวไปดูด้วยกันไปดูกันเลยไป
อ่ะเชิญครับ
โอ้ยนี่คุณพูดนี่คุณพูดตั้งนานนี่มันกระเป๋านี่มันใส่ของแบบริมถนนเลย
ถูกแล้วก็ประหยัดและเป็นฝีมือคนไทยด้วย
ดูหน่อยเนี่ย
แปลอยู่แล้วอ่ะ
อ้าวอะไรเนี่ยใครเนี่ย
เอ อ
อ้าวนี่ใครอ่ะ
นี่ครับ
โอ้ยนี่ใครอ่ะ
นะฮะนะ
ว้ายว้ายนี่ใครอ่ะไหนไหนลูกมานี่ลูกลูกมานี่
ฮะ
ลุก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 
ลูกเออกดไว้กดไว้หน่อยโอ้นี่มันเอาเอาเด็กที่ไหนมาห่อมันนี่
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
เอาออกมาก่อนครับ โอ้
ลูกออกก่อนลูกออกก่อน
ยนี่นี่มามานี่ก่อนลูกเออ
ตายแล้ว
จับรถไปจับรถไปก่อนลูกอุ้มมาก่อนอุ้มมาก่อนลูกเออระวังระวังรถระวังรถลูก
ครับ
หนึ่งสองสามปึ๊บอ้าวเด็กถุงเด็กถุง
ระวังเจ็บตัวไหม
อ่ามานวดมานวด
ไปนวดหม่ำเลย
ใช้อะไร
มานวดมานวด เดี๋ยวคนนี้ไปซื้อโอวัลตินมาถุงนึง
หลานผมครับ เอาหลานผมโอ้มานี่ลูกมานี่ลูกโอ้โห
ลูกหลานเขาเนี่ยผิวพรรณดีดีนะลูกหลานพวกเราทั้งเกลื่อนทั้งขี้กาก
โอ้ เป็นไงพี่ก้ม
เออ อันนี้มันแกล้งเหมือนเหมือนแกล้งเด็กด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงมาก่อนถุงถุง อ่า
อ่า
เออไม่ใช่ตรงนี้นะที่เดินมาเนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่ตรงนี้อยู่นี่อืมอันนี้อันนี้ไอ้ลูกน้องพี่โป๊ะ
นี่ โอ้โห โอ้โหไอ้ใครใครอยู่ในนี้เนี่ย
สาบานว่าหนักจริง เอ
แหมรู้จังว่าใครอยู่ในนี้
อ แล้วไม่เอาซิปมาวะ
แหมไม่อยากตบนะกลัวเบี้ยมากกว่าเดิม
เอางี้เดี๋ยว
เยอะแยะเยอะแยะเลย
เรียกแฟนคลับมาร่วมสนุกด้วยดีกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกตัวเล็กๆเลือกตัวเล็กๆพี่ส้ม
ตัวตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเพราะว่าถุงถุงเล็ก
เอาตัวเล็กๆเลย
โน่อันนี้อันนี้ไม่เกินหกขีด
อุ้ยอุ้ยใหญ่ ไอ้นายเนี่ยนะ
ตัวเนี้ย มานี่เลยมานี่เลย
นายนี่น้องนาย
โอ้ตายแล้วพ่อคุณเอ้ย
มีถุงอีกใบไหม
โอ้โหนี่ ตาย
พี่สาวก็สวยทำไมหน้าตานี่ พี่สาวเขา
อ๋อพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
พี่น้องกัน
คนละพ่อ ตังก็ไม่มีกินข้าวมึงก็ไปใส่เหล็กดัดฟันอีก เก็บไว้กินข้าวน้องนาย เออลองลองเข้าไปอยู่ในถุงสิ
แหม รูปร่างหน้าพับครึ่งเนอะ
เอ้ย เออเข้าไปเข้าไป
อ่า
อ่ากลัวนะครับอีกนิดอีกนิดนึงเออกลัวดิ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเค
ชุดยามาฮ่าพายิ้ม
สวัสดีครับช่วงยามาฮ่าพายิ้มนะครับวันนี้โหน่งอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับนะฮะวันนี้ภารกิจของเราเหมือนเดิมครับสนุกอ้าวอ้าวโอ้ยคุณคุณตา
โอ้ย
คุณตาครับเดี๋ยวช่วยคุณตาแป๊บคุณตาเชิญเชิญเชิญครับเชิญนะคุณตาเชิญนะคุณตา
ตักเอง ตักเอง ตักเองพี่ดุนซุง
ฮะ
ตักเอง
ตักตักแอบอ้างเหรอแอบอ้างเหรอฮะแอบอ้างแอบอ้างเหรอ
ตักเองโอ้โหพี่โหน่งตักเอง
ฮะ อ้าว ไอ้ตัก
โอ้
แล้วมาแต่งตัวแก่อะไรเนี่ย
มาต่อยดูทำไมเนี่ยจุกเลยเนี่ย
ก็นึกว่าจะแอบอ้าง
ภารกิจของเราในวันนี้ครับพี่น้องตั๊กนี่ไง
ฮะ
มันเป็นคนแก่ๆใช่ไหมพี่
เฮ้ยจะสุดแล้วเดินลง ภารกิจวันนี้คือ
ภารกิจ น้องตั๊กก็เป็นคนแก่พี่
เป็นคนแก่นะ
หาคนมาช่วยผมเนี่ยขึ้นบันไดเลื่อน
อ๋อแค่นี้เหรอ
แค่นี้เอง
ไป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 
เออ พับพี่ก่อน ใส่วิกก่อน
แอบอ้าง มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้ยตั๊กเอง
เฮ้ยตั๊ก
ตั๊กเอง
อย่าทำไปเล่นสิไปเร็ว ไปเร็วเร็ววันนี้คุณตั๊กนะครับเริ่มทำภารกิจแล้วนะครับนะฮะโอ้โหแก่ซะจำไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
ดูครับใครจะช่วยคุณตั๊กครับ
โอ้ หนู หนูมานี่หน่อยช่วยลุงหน่อยหนู เด็กวัยรุ่นสมัยนี้แรงน้ำใจกันจริงๆเลยช่วยหน่อยครับ
อ้าว
เออ เดี๋ยว พาลุงไปส่งที่ร้านหนังสือเอเชีย
โอ
เชิญทาง้นี้ก่อน
คุณพี่อะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพี่ชื่อ
พี่โจพี่โจนะครับ
นี่
เอานึกไงมาช่วยลุงเขาล่ะ
เห็นยืนอยู่
เห็นยืนอยู่อ๋อวันนี้มากับคุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับมานี่นะครับพี่โจนะครับมาร่วมทำภารกิจกับเรานะยามาฮ่าพายิ้มมารับเงินรางวัลจากยามาฮ่า
ครับ
ห้าพัน บาทครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณโจ้
อ่านะครับต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดด้วยนะครับและครั้งหน้าเจอโหน่งกับตั๊กที่ไหนสนุกเหมือนเดิมครับในช่วง
ในช่วงยามาฮ่าพาเย
ยามาฮ่าพายิ้มสวัสดีครับ